สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โกดังอุบลเซนซาว 1997 นะครับ ตอนนี้อาจารย์คนอได้สั่งประตู
รีโมท
รีโมทมาครับ อ่ะ เริ่มแกะครับ ตอนนี้ที่แกะแล้วมีฟันเฟืองมาสี่อัน แล้วก็อุปกรณ์ครบครับ
ไม่ใช่ฟันเหล็กนะครับ
ฟันเฟืองมันครับ
ไม่ใช่ฟันเหล็ก
อ่ะ ตอนนี้มาแกะกล่องนะครับ เริ่มแกะกล่องนะครับ รีวิวนะครับ ตัวนี้จะติดตั้งโดยลุงแนบนะครับ นี่ครับ เอาไปติดตั้งนี่ อาจารย์คนอแกะเรียบร้อยครับผม สิ่งที่มาครับ นี่มีคู่มือและใบรับประกันนะครับ ตัวนี้ที่กล้าซื้อเพราะว่าผมเคยสั่งซื้อมาแล้วมันดีครับ ก็เลยกล้าซื้อมาอีกครับผม นี่ ที่มีมันก็มีพวงกุญแจครับมาสี่พวง
รีโมทสี่
สามพวง
สามตัว
สามตัวนะครับ แล้วก็กุญแจตัวนี้เป็นกุญแจเปิดมอเตอร์นะครับ สองอัน แล้วก็มีอะไรอีกครับ เปิดแล้วพี่น้อง เปิดแล้วพี่น้อง กลับหัว กลับหัว ยี่ห้อ BSM แล้วก็มีแป้นตัวนี้ครับ เป็นแป้นพื้นนะครับ ตัวนี้เป็นแป้นพื้น ตัวนี้เป็นแม่เหล็กเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ในการทำให้มอเตอร์หยุดนะครับ อันนั้นคือปุ๊กปุ๊กนะครับ ปุ๊กและอุปกรณ์ในการยึดเซ็นเซอร์ ตัวนี้เอามาแกะเบิ้ง
อันนี้คืออะไร อันนี้ก็
ตัวนี้คือกันเซ็นเซอร์นะครับ กันเซอร์แบบไร้สาย คือกันหนีบครับ ถ้ามันหนีบคนปั๊บ มันจะตามให้คนตายไปเลย โอ้ ไม่ใช่ มันจะหยุดครับผมนี่ เซ็นเซอร์ ตัวหนึ่งหยุด ตัวหนึ่งวิ่งครับ อ่ะ ดูมอเตอร์ครับ มอเตอร์แถมมานะครับ มีถ่าน อู้ แถมถ่านอย่างดีตัว โอ้
มีถ่านพานาโซนิกยังมีเลย
อย่างดี อ่ะ ดูมอเตอร์ครับ เอาคือความมาขันออกดู
ที่กว้างไหม
นี่ครับ มอเตอร์นะครับ เป็นมอเตอร์ตัวนี้เป็น 1,000 วัตต์นะครับ ใช่ เป็น 1,000 วัตต์ บอกเอา 1,000 กิโลกรัมครับ มัน 1,000 วัตต์พี่น้อง 370 วัตต์นะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นของ BSM จากอิตาลีนะครับ เรามาดู ตัวนี้กุญแจ กุญแจมาเปิดอาจารย์กันเนาะ นี่กุญแจตัวนี้คือกุญแจ ตาเกียบานลักของเพียงอยู่ตัวมันคือยังบนทางหิน ทุกคนมึงลักไปเนี่ย นี่ ถ้าเปิดมอเตอร์ก็หมุนครับ หมุนตีมอเตอร์มา ติดต่อซื้อในลาซาด้าครับ นี่ครับ คือรีวิวรายรับของนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมครับ อาจารย์กนอปิดคลิป
ครับ สนใจสั่งได้ครับ สั่งลาซาด้า
เจอกันคลิปหน้าครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ
อย่าลืมกดติดตามอาจารย์กนอช่องไหน ช่องเจ้า
เอกมิกเซอร์ครับ
คนติดตามจักล้านนะ
หมื่น
เกือบล้านครับ ขาดล้านอยู่ 99,000 เอาดีครับผม เจอกันคลิปใหม่ครับ